สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนุ่นนะคะ ในคลิปนี้นะคะ นุ่นก็มารีวิวนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ นุ่นบอกเลยว่าวันนี้นุ่นมาพร้อมกับรถนะคะ หลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์และหลากหลายสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda และ Mitsubishi นะคะ บอกเลยว่าราคาเบาๆ และที่สำคัญได้ปีใหม่กันด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูทีละคันนะคะว่าออปชันแต่ละคันเป็นอย่างไรกันบ้าง และราคาตั้งขายนะคะว่าของเราตั้งขายคันละกี่บาทกัน มา มาในส่วนของคันแรกนะคะ คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง G Plus นะคะอ่าเดี๋ยวนุ่นให้ไปดูในส่วนของป้ายกันนะคะ ว่าป้ายฉลากคันนี้นะคะ มีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้สีดำเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปนะคะ อันนี้จะได้เป็นยาริสตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มาถ้าสำหรับตัวท็อปแล้วนะคะ ไฟหน้านะคะ เขาจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มีในส่วนของไฟ daylight นะคะ และไฟตัดหมอก คือจะบอกว่าด้วยกับตัว G นะคะ ตัวท็อปสุด ออปชันเขาจะจัดเต็มมากๆเลยนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นสีเดิมๆเลยนะคะ นี้ได้ล้อแม็กอัลลอยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ บอกเลยว่าทั้งสี่วงนะคะ ได้อัลลอยใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ในส่วนของยางจะได้ยางปีสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นยางบริสโตนทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สำหรับกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ ติดฟิล์มแล้วรอบคันพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้สวยๆนะคะ รถปีใหม่ขนาดนี้บอกเลยว่า warranty ศูนย์อยู่นะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ เป็นเอกลักษณ์เลยเนาะนี่นะคะ ในส่วนของตัวท็อปก็จะมีในส่วนของกล้องถอยนะคะ มาให้แล้วมีเซ็นเซอร์ท้ายด้านล่างถึงสองจุดนะคะ คุณลูกค้าจ๋า อ่านี่นะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนั่นเองเนาะ นี่นะคะสามารถเปิด ด้านหลังได้นะคะ มีถาดยางรองนะคะคือจะบอกว่าฟังก์ชันเขานะคะค่อนข้างครบเลยนะคะสำหรับเบาะที่นั่งด้านหลังนะคะ สามารถพับลงไปได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ อ่าในส่วนของด้านล่างนะคะ เราก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์สำรองเตรียมไว้ให้นะคะ อันนี้นะคะถาดยางรองได้ของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ให้ดูในส่วนของน็อตนะคะนี่ น็อตด้านท้ายไม่มีรอยขยับเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าบอกเลยว่า เหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะคะ และที่สำคัญ save เงินไปได้เกือบเกือบสองแสนบาทเลยนะคะ อ่าในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะมีในส่วนของปุ่มตรงนี้นะคะ ซึ่งเพียงแค่เรามีกุญแจนะคะ ในระยะรัศมีของเขานะคะ ไม่ต้องกดปลดล็อกนะคะ สามารถเปิดรถได้เลยนะคะ มาภายในตัวรถนะคะ บอกเลยว่าคุมโทนสีดำทั้งหมดนะคะ อ่ามือเปิดประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ อันนี้เป็นตัวล็อกกระจกนะคะ แล้วก็เป็นระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ เพียงแค่มีกุญแจรีโมทสามารถกด Start ได้เลยเนาะ มาในส่วนของพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ควบคุมทุกอย่างสามารถรับสายวางสายได้เลยนะคะ นะมาในส่วนเครื่องเสียงจะได้เป็นจอ Android นะคะของ Toyota เลยนะคะ ของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตนะ นี่นะคะ ในส่วนของระบบแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ สามารถปรับได้นะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสะดวกขับสบายเลยนะคะ และในส่วนของเบาะนะคะ เราก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ อารมณ์เหมือนรถสปอร์ตเลยนะคะ ขับง่ายๆ คือจะบอกว่าข้อดีของเขานะคะ ก็คือดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง G Plus นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนั่นเองนะคะ อ่า คันถัดมานะคะ อ่า เดี๋ยวนุ่นพามาดูคันที่สอง คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Honda Brio นะคะ คันนี้นะเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง วี นะคะ มาดูในส่วนของราคาตั้งขายกันนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็เป็นรถ อีโคคาร์เช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นแบรนด์หลักเนาะ แบรนด์ Honda นั่นเอง กระจังด้านหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมหนาๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ชุดโคมไฟเป็นแบบ Multi Reflector นะคะ มา ในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อแม็กอัลลอยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ อันนี้ได้แม็กขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ และในส่วนของยาง เดี๋ยวนุ่นให้ดูกันชัดๆเลย หายางก่อนนะ ได้ยางสัปดาห์ที่ สามสิบหก ปี สองพันสิบแปด นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย นี่นะคะ ให้ดูกันชัดๆว่านี่คือดอกยางนะคะ สภาพยังดีกิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ เขาจะติดที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างเลยนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ กระจกของเขานะคะ จะเป็นสีทูโทนแบบนี้เลยเนาะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะ บอกเลยว่าขนาดกำลังดีนะคะ ระยะสายตานะคะ ได้เลยเนาะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ สีเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ อันนี้คือในส่วนของด้านท้ายนะ ไฟท้ายของเขาการออกแบบของเขานะคะ ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์กันเลยทีเดียวนะคะ นี่คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายของเขาเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ทะเบียนสวยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าใครที่สนใจนะคะ แคปไปเลขทะเบียนนี้ไว้นะคะ แล้วก็สอบถามนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะอ่ะไปดูภายในตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะว่าออปชั่นของ หนึ่งจุดสอง วี ของ Brio คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะเป็นอย่างไร ในส่วนของภายในนะคะเขาก็จะคุมโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะมือเปิดนะคะเป็นเมทัลลิกสีเทานะแข็งแรงอันนี้จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะแล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกตัวล็อกกระจกกระจกมองกระจกนะคะทั้งสี่บานเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะแล้วก็เครื่องเสียงได้เครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานนะคะระบบแอร์เป็นแบบแอร์ออโต้นะคะเกียร์ก็เกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะในส่วนของเบาะคันนี้นะคะได้เบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ ดูแลรักษาความความสะอาดง่ายนะคะคันนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคันนี้เป็น Honda Brio Amaze นะคะ หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถัดมาถัดมาบอกเลยว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะคันนี้และที่สำคัญได้เป็น Mitsubishi Attrage ตัวโฉมใหม่ล่าสุดแล้วนะคะคันนี้อ่าคันนี้เป็นเครื่อง Eco Car เช่นเดียวกันนะคะ นะดูป้ายราคากันชัดๆว่าคันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Attrage นะคะรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะปี สองพันสิบเก้า คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะให้ดูกันชัดๆเลยว่า เลขไมล์นะคะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะเก้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น มา ในส่วนของคันนี้นะคะจะได้เป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดของ Mitsubishi Attrage นะคะการออกแบบของเขานะคะดู เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะสไตล์ Xpander เลยนะคะจุดโคมไฟแบบ Multi Reflector นะคะนี่ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะบอกเลยว่าการออกแบบไฟตัดหมอกของเขานะคะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ มา และในส่วนของล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อกระทะฝาครอบของแท้จาก Mitsubishi เลยนะคะคันนี้ทั้งสี่วงเลยนะคะได้ขนาดสิบสี่นิ้วนะจ๊ะนี่ให้ดูกันเลย ได้ขนาดสิบสี่นิ้วและในส่วนของยาง ได้ยางสัปดาห์ที่สามสิบหกนะคะปีสองพันสิบเก้านั่นเองทั้งสี่เส้นเลยนะคะ มาและในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะเขาจะติดมาที่ด้านข้างของลำตัวรถนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะจะได้เป็นฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะคะมือเปิดด้านนอกก็เช่นเดียวกันนะคะได้สีเดียวกับตัวรถนะคะทั้งสี่บานเลยคันนี้นะคะสีเป็นสีขาวนะคะสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดนะคะคันนี้เหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะคะเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะเป็นเอกลักษณ์มากเลย เขาจะมีการออกแบบนะคะ กรอบไฟท้ายด้วยโทนสีดำนะคะ แล้วก็มือเปิดในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะ และที่สำคัญในส่วนของไฟทับทิมนะคะ การออกแบบของเขาค่อนข้างแตกต่างจากรุ่นอื่นนะคะ ไฟทับทิมจะเป็นแนวตั้งนั่นเองนะคะบอกเลยว่าคันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า ปีใหม่มากนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า นะไปดูในส่วนของภายในตัวรถของออปชั่นคันนี้กันนะคะ อ่า ในส่วนของคันนี้นะคะ ด้านในเป็นสีดำนะคะ นี่ ในส่วนของตรงนี้นะคะจะเป็นลาย Kevlar แบบนี้เลยนะคะ ก็ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวล็อกกระจกนะ แล้วก็คันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บาน แต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง มุมนี้นะคะก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะคันนี้พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ควบคุมทุกอย่างจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ นี่เนาะเปลี่ยนโหมดรับสายวางสายได้นะคะ ได้ในส่วนเครื่องเสียงเป็นแบบจอ Android นะคะ นี่ สามารถใช้ทัชสกรีนได้เลยนะคะ ในส่วนของระบบแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะค่ะ ปรับได้ตามใจชอบเลยคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าจ๋า นี่นะคะ อยากให้ดูในส่วนของเบาะบอกเลยว่าพลาสติกที่ออกมาจากป้ายแดงยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ เบาะไม่มีรอยช้ำแต่อย่างใดนะคะ เหมือนรถป้ายแดงจริง ๆนะคะ พลาสติกพวกนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ตั้งแต่ออกมานะ บอกเลย คือ save เงินจากป้ายแดงไปได้หลายบาทเลยนะคะ คุณลูกค้า มา และที่สำคัญพามาดูคันสุดท้าย Mitsubishi Mirage นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้สีแดงแบบนี้นะคะ สีเดิมๆเลย ไฟหน้าได้เป็นแบบ multi-reflector นะคะ มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้ มาดูในส่วนของล้อ คันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กแต่งซิ่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่วงขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ และในส่วนของยางนะ ในส่วนของยางได้ยางสัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะ เขาจะมีในส่วนของไฟเลี้ยวติดมาที่ด้านแก้มของลำตัวรถทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะ นี่ติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ มือเปิดประตูด้านนอกสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟท้ายนะคะ การออกแบบของเขาคือจะบอกว่าค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะคะ คันนี้จะได้เป็นรถอีโก้คาร์นะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตู และที่สำคัญ ราคาถูกผ่อนสบายๆมากเลยนะคะ มา สามารถเปิดประตูด้านหลังได้นะ และในส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงทุกอย่างนะคะ เราจะเตรียมไว้ให้ครบก่อนปล่อยรถทุกคันอย่างแน่นอนนะคะตรงนี้คือจะมีในส่วนของถาดยางรองด้วยนะคะ ดูในส่วนของน็อตด้านท้ายนะคะ บอกเลยว่ารถของเรานะคะ ที่คัดเข้ามาไม่มีชนอย่างแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงด้านท้ายหรือว่าน็อตฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ต้องไม่มีขยับหรือว่าชนมาอย่างแน่นอนนะคะ เราคัดสรรรถสวยนะคะ คุณภาพเกรด เอ อย่างแน่นอนนะคะ ดูภายในตัวรถนะคะคันนี้ คือจะบอกว่าภายในของตัวรถคันนี้เขาคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ นี่ ในส่วนของมือเปิดประตูก่อนเนาะนี่ได้เป็นสีดำ นี้ที่ล็อกกระจกแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าสี่บานนะคะ และในส่วนของแผงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้เนาะ อ่าและในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ได้เครื่องเสียงสามารถฟังซีดีได้ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังได้ทั้งหมดนะคะ แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะคะ ปรับด้วยมือ และในส่วนของเกียร์คันนี้ได้จะได้เป็นเกียร์แมนนวลหรือว่าเกียร์กระปุกนั่นเองนะคะ คันนี้นะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะคะนุ่นบอกเลยว่าซึ่งข้อดีของเบาะผ้านะคะเขาจะช่วยระบายความร้อนได้ดีนะคะ เราตาก เอารถจอดที่กลางแดดนะคะ บอกเลยว่าระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะคะ ในส่วนของเบาะผ้า รถทุกคันนะคะที่เรานำมาขายนะคะ บอกเลยว่าคัดสรรมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าที่ซื้อรถจากเราไปนะคะกล้ารับประกันเลยว่ารถทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ เปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดนะคะ สีรถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับใครนะคะที่สนใจ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะนุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ